หนึ่งหกแปดเก้ามันก็ค้างอะนะ
อืมอืมระบบมันค้าง
แล้วมันบอกว่าอ่าให้กดเข้าไปยืนยันแต่ก็บ่กล้ากดยืนยันมันสิยากนี่ยังนี่ระบบของเฮาคักๆมันไม่ใช่เว็บ
อ่ะ
หลอกลวง
น้องกด Play Store เนาะ
อืม
แล้วกดหาคำว่า Zoom เนี่ย
อืม
Zoom Z
ไม่ได้ดั่งใจ
O O M เฮาก็กดหา แล้วกดคำว่าติดตั้งเนี่ยเห็นบ่เนี่ย ติดตั้ง เบิ่งเด้อว่า Zoom Zoom One Platform Two ตัว C ขึ้นก่อนเนี่ย C O อิหยังก็กดจิ้มไป มันก็สิหมุนติ้วๆของมันก็รอการติดตั้ง มันสิเร็วหรือช้ามันขึ้นอยู่กับเน็ตเจ้าของ ก็รอเบิ่งก่อนบาดเนี่ย รอให้มันโหลดแล้ว
เอออยากรวยแต่บ่ลงมือทำ อยากทำธุรกิจแต่บ่ลงมือลงทุน อยากมีทุนแต่บ่มีเวลา ระวังเถิด ความสำเร็จบ่เกิดแน่นอน
อืม
นี่มาเตือน
อืม
มาเตือนสติ ฟังประกาศไว้เดียวเท่านั้น ลง
<coughs>
โอ้หน้าเฟซมีแต่คนเอาอันนี้ลงแดงปึ้ง <laughs> เปิดขึ้นมาแดงปึ้
รับ รับหุ้นฟรีน่ะบ่รับหุ้นฟรีน่ะบ่
งอะ เออ เปิดขึ้นมาแดงปึ้งเฟซปกติ
รอสักครู่เด้อ รอให้มันโหลดก่อนเด้อน้อง
มีแต่คนเอาอันนี้ลงแดงปึ้งหมดเลย สามสิบหุ้นแล้วก็เนี่ย
โอ้ยเหม็นยาหลายน้องหาขวมเลย โอ้ย
มันลงมาสูบยาบ่
อืม
ไหน
ไปเมื่อกี้น่ะ
อืม กั้นหายใจตั้งดนก็ยังไม่หมดเลยกินเนี่ย สร้างอากาศบริสุทธิ์
เดี๋ยวพี่นุ่นเปลี่ยนเน็ต พี่นุ่นเอาเน็ตเจ้าของ
ว่า
ปวดหลัง
เน็ตไม่แรง เข้ามาได้ อ่าเป็นที่โทรศัพท์ละ แบมือ
อืม ไผ
แบมือของเงินน้องปอมค่าโทรศัพท์
พูดถึงไผเนี่ย
บักแหวง
เอา
เออ
มันคือกล้า
เงินสูบยามันคือมีสัน
<laughs> มันคือกล้า
เป็นยังสิบ่อยากเว้านำเลย
กันยังว่าหนูเห็นท่าแล้วไปอันนั้น
อืม
ก็ว่าหนูสิว่าอยู่แต่ก็หนูบ่ปากแล้วแต่เขา
อืม
ถ้าถ้าหนูเป็นเลานะหนูสิหาเงินขึ้นอีหลี เมื่อกี้เนี่ยนะพูดถึงอะ
อืม
ยังสิดันอยู่เขาก็สอนอยู่ยังสิดันทุรังไป
อืมไป
รอเบิ่งเด้อก่อน
อ่าไปให้มันสุดทาง
อัน ประมาณ อ่ะ แป๊บหนึ่งเด้อน้องสาเนี่ยกำลังใกล้แล้วเนี่ย อ่ะโอเค โอเค พอมันฮอดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมันก็สิบอกว่ากำลังติดตั้งมันก็สิหมุนของมันเองแหละ ก็รอมันก่อนเน็ตเร็วก็เร็วเน็ตช้ามันก็นั่นแล้ว อ่ะ เปิดจั่งซี้ก็กดเปิด ก็คือตอนนี้มันติดตั้งในอันหน้าหน้าแอป อันหน้าโทรศัพท์เจ้าของแล้ว กดเปิดอันนี้นะ พี่นุ่นทดลองเบิ่งซื่อๆเด้อ แต่ว่าเวลาเข้า Zoom น่ะ มันสิมีเข้าเข้าหน้า wallet น่ะนะถ้าจิ้มเข้าใหม่ๆมันก็สิเป็นจั่งซี้แหละ join join a meeting เจ้าของก็กดเข้าไป แต่ว่าถ้าผ่าน wallet มันก็สิหมุนติ้วๆของมันน่ะคือจั่งน้องสาเข้าเมื่อคืนนั่นแหละ โอเคเนาะ
Wallet Wallet
โอ้ยพี่ธนัทนี่แม่งเน็ตบ่มีนี่